หนาวเอ้าคุณผู้ชมสวัสดีครับ อากาศบ้านเรามาแล้วนะครับ วันนี้ไม่ต้องแปลกใจนะครับ มาทำหน้าที่แทนคุณสองประภาสี1วันนะฮะคุณผู้ชมเช้านี้เนี่ยอากาศค่อนข้างจะเย็นมากนะฮะแหมอากาศแบบนี้ถ้าได้ที่นอนนุ่มๆได้ผ้าห่มสักผืนเนี่ยคงจะฟินน่าดู แต่จะเล่นนอนฟินอย่างเดียวอยู่ที่บ้านไม่ได้คุณผู้ชมต้องทำงานด้วยนะครับ วันนี้พูดถึงคำว่าผ้าห่มจะพาไปดูว่าคนเหนือจริง ๆ แล้วเขาเรียกผ้าห่มว่าอะไร แต่ก่อนอื่นเช้านี้เราพาไปตรวจสอบสภาพอากาศกันก่อนนะครับ เริ่มกันที่ภาคเหนือคุณผู้ชมครับ อากาศเย็นถึงหนาวแล้วก็มีลมแรง อุณหภูมิลดลง 3-5 องศาเซลเซียส บริเวณยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัด ส่วนที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศหนาวแล้วก็มีลมแรงคุณผู้ชมครับ อุณหภูมิลดลง 2-4 องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูอากาศหนาวถึงหนาวจัด ส่วนภาคกลางนะครับ อากาศเย็นแล้วก็มีลมแรง อุณหภูมิลดลง 2-4 องศาเซลเซียส ไปที่ภาคตะวันออก เช้านี้อากาศเย็นแล้วก็มีลมแรงคุณผู้ชมครับ อุณหภูมิลดลง 2-4 องศาเซลเซียส ทะเลก็มีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร ลงไปภาคใต้มีเมฆบางส่วนนะครับ แล้วก็มีฝน10%ของพื้นที่ ส่วนมากจะอยู่ที่จังหวัดตรังและก็สตูล ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร กลับขึ้นไปที่กรุงเทพมหานครและก็ปริมณฑล อากาศเย็นและก็มีลมแรง อุณหภูมิลดลง 3-5 องศาเซลเซียสนะครับ มาครับคุณผู้ชมตรวจสอบสภาพอากาศกันเสร็จแล้วไปเรียนรู้ภาษาถิ่นบ้านเราคำว่าผ้าห่ม หลายคนอาจจะไม่รู้นะครับว่าจริง ๆ แล้วที่ภาคเหนือบ้านคุณชมพูนุชเขาเรียกว่าอะไรไปติดตามกับเจ้าของภาษากันเลยนะครับ
ผ้าห่มภาษาเหนือหรือคำเมืองคือผ้าต้วบ ยกตัวอย่างเช่น อากาศหนาวจะอี้ ตอนกลางคืนก็ต้องห่มผ้าต้วบหนาๆ ดูแลสุขภาพโตย นั่นก็หมายถึงว่าอากาศหนาวแบบนี้ ตอนกลางคืนก็ต้องหาผ้าห่มหนาๆ แล้วก็ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ
โอ้โห ขอบคุณพี่เจมมากนะฮะ ดูแลสุขภาพกันนะฮะ วันนี้อากาศบ้านเราลาทุกท่านไปก่อน สวัสดีครับ